สวัสดีค่ะ ชื่อจันสุดากันหาบุตรนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4 โรงเรียนธนบุรีวรเทพีพระรารักษ์ค่ะ วันนี้จะมาทำแกงเห็ดรวมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวัตถุดิบในการทำแกงเห็ดรวมนะคะหนึ่งก็คือจะมีน้ำแกงที่เราได้เตรียมไว้แล้ว แล้วก็เห็ด รวมต่างๆ แล้วก็ฟักทอง
บิวบิว
แล้วก็บวบนะคะ
บิว
อีกอย่างหนึ่งคือใบแมงลัก แล้วก็
เล่นเหมือนในคลิปเล่นเหมือนในคลิป
พริก แล้วก็รสดีนะคะ
ปิดแล้วอ่ะ
คือ ต้มน้ำแกงให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็
มีปะ
ใส่วัตถุดิบที่ ใส่เห็ด ลงไป
มันติด
ใช่ไหมอุ้ยร้อน
อย่าลืมล้างจานนะ
บิวจะมาล้างจานตอนไหนเนี่ยบิว
บ้านกูไม่มีทัพพีเบาไฟดีถ้ามันร้อนนะคะ
มา
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เครื่องปรุง
ถ่ายที่แบบหน้ากูไม่ดำดิ
ก็หน้าบิวมันขาวอ่ะ
มึงบอก
คือพริก
ก็กูขาวบีมึงเอาไงกูอ่ะอิจฉาเถอะ
มึงจะทะเลาะกันใส่กี่เพื่อ
เอออิจฉาอิจฉา กูไม่
แล้วก็
ทำไมต้องอิจฉาทำไม
ได้ใส่ไฟ
รสดีนะคะ
ต้องอิจฉา
กูไม่ได้ใส่ไฟ
เออก็เปิดไฟดิเอา
โอ้ย
อุ้ย
โอ๊ย
ต้องถุงเหรอ
จะใส่ทั้งถุงเลยเหรอ
แผลมาติก
เสียดายไงเขาเสียดาย
เสียดายถุงแม่งแพงนี่
นี่ก็มืด
บิวถ่ายนะ
เปิดไฟห้องน้ำแล้วไม่ถ่ายห้องน้ำเลย
ก็คนให้มันเข้ากัน
ใครไม่ใช่คนก็คนซะ เปิดไฟแรงๆยังไม่ใส่ใบ
ก็
พี่
แมงลักไม่ใช่เหรอ
ไปถ่ายในห้องน้ำนั่นอ่ะ
บอกเลยไปใส่ใส่มันเป็นน่ารักไม่น่ารักน่ารัก
ขาวๆน่ะ น่าสวยนะ
ฮะ
เนี่ยถ่ายตรงนี้บิวถ่ายอย่างนี้มีแต่คนอยากถ่ายกับบิวดูเขินเปล่าโทรศัพท์กูจะถ่าย
ไม่น่ารักน่ารัก ไม่น่ารัก
อุ้ยหอมอ่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือใส่
ใส่นี่ใช่ ใบ
สุดท้ายก็คือใส่ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ปิด
โอ้ย ยืดเวลา
แล้วก็เทใส่ถ้วย
ทำให้เหมือนจัดสวยๆ
ใส่ลงไปเถอะแล้วก็จัดให้สวยงาม
โรยผักชี
พร้อมเสิร์ฟ
เฮ้ยโรยผักชีโรยผักชีโรยผักชี
เปิดให้ไหม
โอเคยัง
เอ้ยผักชีใครวะ
โอเคกู
ผักชีกูอ่ะขอนะ เรียกผีมากินข้าว
อ่ะโรย
อ้าวเวียนใครเนี่ย
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย
ผักชีเน่า
เอามือออก